ชื่อนางวันเพ็ญอุดมศรีเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่2ก็รักษาที่โรงพยาบาลก็ผ่าตัด แล้วก็ให้เคมีกินไม่ค่อยได้ก็เครียดเหมือนกันตอนที่ผ่าลำไส้อะโควิดมัน เข้ามาเต็มเวลาให้เคมีก็เยี่ยมไม่ได้ก็ต้องนอนคนเดียวผลข้างเคียงก็ตอนให้เคมี มันก็จะมีแบบเหนื่อยตอนที่ผ่าเต้านมน่ะมีแพ้ผมร่วงหมดแต่ลำไส้ใหญ่ มันไม่มีผลตอนที่ให้เคมีก็กินตัวนี้ด้วยตอนที่เป็นเต้านมยังไม่ได้กินมากินตอนช่วงเป็นลำไส้เนี่ยกินยาตัวนี้ก็กินได้นอนหลับกินได้น้ำหนักขึ้นยังเยอะแล้วตอนนี้3 เดือนนี้เขาจะตรวจทีผลที่หมอครั้งสุดท้าย ก็เลือดปกติ ค่ามะเร็งไม่มีแล้วก็กินยาตัวนี้ดีมาก เพราะว่ามันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ ก็อยากให้กำลังใจกับคนที่เป็นโรคนี้ทุกคน ดูแลตัวเองให้ดี